พี่น้องเอ๋ยสิบตำลึงอยู่ฟากน้ำอย่าฟ้าวอาวคะนิ่งหา สองสลึงมามือให้หีบกำมาเมียน อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิงสวนเกษตรผสมผสาน สวนเพิ่มชีวา เดี๋ยวไปเบิงไปออนซอนนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องหยังคะ
ค่ะ โมค่ะ
น้องโมเนาะ
ค่ะ
น้องโมชื่อจริง
อ่า พัชรกมลค่ะ
ค่ะโอ้
ค่ะ
ชื่อม่วนเนาะ <laughs> อยู่ที่บ้าน
<laughs> ค่ะ บ้านอันเนื้อที่ตรงนี้ตั้งอยู่บ้านโนนงามค่ะ
บ้านโนนงาม
ตำบลนาเรือง อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
จ้า ส่วนนี้คือน้อง
น้องมีตังครับ
<laughs> เฮ้ยนะดาราตัวผู้หรือตัวแม่คะ
<laughs> ตัวผู้ครับ
เอ้า เหรอ
<laughs>
นึกว่าตัวเมีย <laughs>
ตัวผู้ครับผม
ค่ะ แล้วก็เห็นวุ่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 น
ค่ะตัวตัวคนนั้นคือพี่ภูผา
อีก พี่ภูผา
ภูผาครับภูผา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 ครับมานี่แล้วลูกภูผาภูผา
ภูผาลูก ภูผา โอ้
ภูผา
ยเนาะดาราเด้นี่เอิ้น
ค่ะ อันนี้น้องภูผาเออพี่ภูผา
พี่ภูผาน้องมีตัง
ครับผม
โอ้ยเนาะไปไปหากันสิไปสวนเกษตร
<laughs> ครับผมไป
ไป <laughs> ไปหากัน
<laughs>
โอ้บ่ทะเลาะกันเนาะ
บัวค่ะ อยู่น้ำกันดีค่ะ
เป็นอ้ายเป็นน้อง
เป็นอ้ายเป็นน้องตัวผู้ทั้งสองค่ะนี่กับผู้ <laughs> เท่านั้นก็ผู้
ค่ะ ตัวผู้ทั้งสอง <laughs> จ้ะ ค่ะหม้องนี้เราเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสาน
ค่ะ แม่นค่ะ เกษตรอินทรีย์ค่ะ
จ้ะ เกษตรอินทรีย์
เน้นปลอดสารทุกอย่างค่ะอยู่นี่แล้วก็
อ๋อค่ะ
เฮ็ดปุ๋ยเองนำค่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งแบบสรรพสิ่งแห้งสรรพสิ่งน้ำเฮ็ดน้ำ อี เอ็ม เฮ็ดเป็นปุ๋ยเต็มรูปแบบค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะจำหน่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า เราไปได้รูปแบบการเฮ็ดหม้องนี้มาจากไสคะ
ค่ะเฮาเฮาไปเบิ่งงานอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ชื่อสวนของของพี่โอเล่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ เป็นสวน
เป็นแม่นค่ะ เป็นโครงการของผลิตภัณฑ์หนึ่งไร่หนึ่งล้านเกษตรอินทรีย์ค่ะ
หนึ่งไร่หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านแม่นค่ะ
โอ้ นะ ไปเบิ่ง ไปดูงาน
ค่ะ แม่นค่ะ ไปเบิ่งงานทางนั้นมาค่ะเฮาก็มาปรับปรุงในส่วนในในส่วนของสวนเฮาค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีชื่อสวนบ่คะของเรา
ค่ะสวนสวนตรงนี้สิชื่อว่าสวนเพิ่มชีวาค่ะ อยู่ในเครือของอ่าโรงงานน้ำดื่มสิงห์แดงค่ะ สิงห์แดงของเฮาก็ตั้งอยู่เนื้อที่ถัดกันไปนะคะ เป็นโรงงานน้ำดื่ม
อ๋อ เฮ็ด เฮ็ดน้ำดื่มนำ
แม่นค่ะทำน้ำดื่มด้วย
อ๋อค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้คือดีแท้พี่น้องค่ะ มีโรงงานน้ำดื่ม แล้วก็มีสวน
ค่ะ
เกษตรผสมผสานหม้องนี้
แม่นค่ะ
หนึ่งไร่หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านค่ะ
ป๊าดเนาะเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
อันนี้ก็คือ แม่นค่ะเป็นเป็นชื่อของโครงการ เพราะว่าโครงการนี้เราเป็นเราเพิ่งสิเริ่มต้น เพราะว่าเราไปไปนำแนวทางของโครงการหนึ่งไร่หนึ่งล้านมาใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราเฮ็ดมาจักเดือนแล้วคะนี่
อ่าตรงตรงนี้นี่เริ่มเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนเดือนมีนาค่ะ
เหรอ อ๋อ เดือนมีนา
เริ่มปลูกอ้อยแต่
คุณ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่นค่ะ <laughs> ค่ะ
จ้ะ อ่า
อันนี้อันนี้เป็นคุณพ่อค่ะ เป็นผู้ริเริ่มโครงการค่ะ
ค่ะ อ๋อ คุณพ่อหยังคะ
อ่าคุณพ่อศรีนวลค่ะ
คุณพ่อศรีนวลเนาะ
แม่นค่ะแต่ก่อนของคุณพ่อเราก็เป็นครูค่ะ ตอนนี้เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นก็ออกมาเฮ็ดเป็น เป็นนี่ล่ะค่ะ เป็นเกษตรค่ะ อยู่นำลูกนำหลานหลังจากเกษียณทั้ง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทั้งในเรื่องของโรงงานน้ำดื่ม แล้วก็มาเบิ่งในสวนนี่พร้อมค่ะ
จ้ะ อ๋อค่ะค่ะ
แม่น เป็นผู้ริเริ่มโครงการค่ะ
ค่ะค่ะ
ทั้งเบิด
ทั้งเบิดนี่เลย
ในในนี้แม่นค่ะ <chuckles>
แต่ว่าพื้นที่ของเราใช้พื้นที่จักไร่คะ
เอ่อ ประมาณสาม สามไร่ สามงาน ประมาณเกือบเกือบสี่ไร่ค่ะ ขาดอยู่งานหนึ่งก็สี่ไร่ค่ะหม้องนี้
ค่ะสามไร่สามงาน
แม่นค่ะเจ็ดสิบตารางวาค่ะหรือว่าตีว่าสี่ไร่ก็ได้ค่ะหม้องนี้
ป๊าดพี่น้อง นึ ค่ะ หนึ่งไร่หนึ่งล้าน ถ้าสามไร่นี่ก็สามล้านเดะเนาะค่ะเนาะ <laughs>
ค่ะ พยายามค่ะ สิเฮ็ดให้ได้ <chuckles>
เออ จ้ะก็สิประมาณนั้นเริ่มต้นจากหม้องนี้อ่า
ค่ะ ค่ะ
หม้องนี้คือ
อันนี้ก็เป็นเป็นบ่อค่ะ
เป็น
เป็นบ่อเลี้ยงปลา เราก็จะเลี้ยงปลาทุกชนิดนะคะ
จ้ะ
ในนี้มีตั้งแต่ปลานิล
ค่ะ
ปลาตะเพียนค่ะ
จ้ะ
ทุก ค่ะทุก
จ้ะ
ทุกอย่างเลยค่ะ หมายถึงว่าชนิดของปลานะคะ เลี้ยง
หลายอย่าง
หลายอย่างค่ะเกือบ
ค่ะ
เกือบทุกชนิดแหละค่ะ ปลาดุก ปลาตะเพียน
อยู่ในนี้
ปลานิลปลา ปลาไนแม่นเบิดค่ะ ลงไปประมาณ
ค่ะค่ะ
สามถึงสี่พันโตค่ะในบ่อนี้
ปล่อย ปล่อยลงโดนแล้วบ่คะ จักเดือนแล้ว
เอ่อ อันนี้เลี้ยงเพิ่งประมาณสองเดือนกว่าค่ะ
อ๋อ เพิ่ง เพิ่งเริ่มได้สองเดือนกว่าในส่วนปลาเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ แม่น อันนี้เราเริ่มต้นจากการปลูกอ้อยก่อนค่ะ
แล้วก็ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเราสิย่างไปหั้น แต่ว่าทางนี้
ค่ะ
เบิ่งนี่ก่อน
ค่ะ
เบิ่งนี่ก็จะมีมัน
มันค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์มันญี่ปุ่นค่ะ
มันญี่ปุ่น
แม่นค่ะ สาย สายพันธุ์ของญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
เป็นมันหวานญี่ปุ่นใช่ค่ะ
มันหวานญี่ปุ่นอ๋อค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่น เพิ่นตัดหญ้านิดหนึ่ง ปกติมันก็จะลามลงไปใน ในเครือของมันน่ะค่ะ ง ลามลงไปเบิดค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ แล้วก็มีปลูกแซม มีกล้วยเนาะ
โอ้ตอนตอนนี้มี มี มีผลผลิตแล้วนะคะ เก็บไว้ทั้งตะกร้าทั้งนั้นก็มีค่ะ ใน ในส่วนของหัวมันค่ะ
อ๋อ หัวเขานี่ได้ผลผลิตแล้ว
แม่นค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกเราก็บ่คิดว่ามันสิเป็นหัวเร็วปานนี้ พ่อเพิ่งจะปลูกประมาณสองเดือนเนาะพ่อ ประมาณนี้ค่ะแม่นค่ะ
อ้าวแม่นบ่คะอายุเขาแค่นั้นเขาก็เป็นหัวแล้ว
แม่นค่ะ เป็นหัวแล้วค่ะ
อ๋อ
ประมาณสองเดือนกว่า
โอ้มันหวานญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
เขาจะเป็นเนื้อสีใดคะ
มันมีหลายสีค่ะ มันจะมีพันธุ์ทั้งสี สี แม่นค่ะ อันนี้ค่ะ คือ คือออกหัวแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นดินแตกเหิมแม่นค่ะ
อ๋อนี่เขาจะเป็นดินแตกแบบนี้
ดินแตกแบบนี้ก็คือว่ามี มีหัวอยู่ใต้ดินแล้วค่ะ
นี่ๆ อ๋อ
แบบนี้
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ คันเราขุดลงไปก็จะพ้อหัวมันเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ เพิ่งขุดมาใส่ตะกร้าไว้ได้
อ๋อ
ได้หลายคือกันค่ะ เพราะว่าขุดแค่ฝั่งนั้น ยังบ่ได้ขุดทั้งเบิดค่ะ
ขุดมาเบิ่งส่วนหนึ่ง
แม่นค่ะ เรา เราลองขุดเบิ่งว่ามันมีหัวแล้วบ่
อ๋อ
พอเราขุดแล้วมัน มัน มันได้แล้วค่ะ หัวมันใหญ่ ใหญ่หลายแล้วค่ะ
อ๋อ จ้ะ จ้ะ พี่น้องดอกทานตะวัน
แม่นค่ะดอก
มันคือดอกใหญ่
<chuckles>
แท้ โอ๊ย
ดินหม้องนี้มัน มันงามค่ะมัน
พี่น้องเอ้ย
อั่น
ใหญ่
ดอกใหญ่แรง <chuckles>
เดี๋ยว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  เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า
อันนี้โรยไปแล้ว แต่ว่ายัง ยังเห็นฐาน
เขาโรยแล้วแต่เขาเป็นเม็ดไงทีนี้เนาะ
แม่นค่ะ
โอ๊ย พี่น้องเอ้ย โอ
<chuckles>
้
ดอกใหญ่ค่ะ
บ่อยากคิดเลยถ้าปลูกเต็มนี่สิเป็นจั่งใด
ใช่ค่ะ แต่ก่อนปลูกอยู่ค่ะ ปลูกฝั่งทางนั้น
ค่ะ
ปลูกเต็มเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ไปด้วยมันญี่ปุ่นทั้งหมดเลยเนาะ
แม่นค่ะ มันญี่ปุ่น พวกข่านี่ก็เพิ่งปลูกค่ะข่า
รอบคูนี่ ค่ะค่ะ มันญี่ปุ่นนี่เขาเป็นหัวยังนี่
เป็นหัวแล้วค่ะ อั่น
อืม
แม่นค่ะ <chuckles>
อื ม
เป็น เป็นหัวเบิดแล้วล่ะค่ะ ทั้งทั้ง
จ้ะ จ้ะเพิ่นตัด เพิ่นตัดใบ
แม่นค่ะ ตัดใบออก เพราะว่าเพิ่นตัดหญ้าค่ะ
อืม
ตัดหญ้าก็เลยต้องตัดใบมันนำค่ะ
ค่ะ
แม่น <chuckles> ทางนี้ก็เป็นอันนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็น เป็น เป็นไผ่ค่ะ
ไผ่ ไผ่นี่
เราตัดแต่งใหม่
อ๋อ ทำสาวใหม่ตัดออก
แม่น แต่ก่อนมันก็จะเป็นกอใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นไผ่ดั้งเดิม
ค่ะ
ตั้งแต่เรายังบ่เริ่มโครงการค่ะ ปลูกไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะเป็นอัน สะ ชื่อพันธุ์ของมัน
ไผ่หยังคะพ่อนี่
กิมซุงค่ะ
อ๋อ ไผ่กิมซุง
ไผ่กิมซุงแม่นค่ะ
ไผ่กิมซุง
<chuckles> ก็เริ่มเริ่มเริ่มออกผลผลิตแล้ว
ค่ะ พู้นน่ะหน่อเพิ่น จ้ะ
ค่ะ แต่ว่าก็ตัดไปหลายแล้วค่ะ ช่วงนี้มันก็ มันก็เบิดไปแหน่แล้ว
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็ยังบ่ค่อยเรียบร้อยปานใด เพิ่นเพิ่งมาตัด <chuckles>
เพิ่นเพิ่งตัด อ๋อเพิ่งตัดมื้อวานเนาะค่ะ
แม่นค่ะ เพิ่งตัดเมื่อวานนี้ค่ะ
บ่ทันได้รื้อออก
บ่ทันได้รื้อ
จ้ะ
บ่ทันได้เก็บค่ะ
อันนี้ก็ผ่านมาเห็นพอดีพี่น้องค่ะ ก็ขอถ่าย
อ๋อ <chuckles>
ถ่ายคลิปเลย เลยบ่ได้นัดกันไว้ก่อนอะนะค่ะ
แม่นค่ะ ทางนี้ทางนี้ก็บ่ได้เตรียมตัวค่ะ คันเตรียมตัวก็สิได้เตรียมพร้อมกว่านี้ <laughs>
<laughs> <chuckles> เอาแบบนี้ล่ะ มันจั่งแบบบรรยากาศธรรมชาติดีเนาะ
ค่ะ
บรรยากาศจริง ๆ อ่า
ค่ะ
บรรยากาศสด ๆ นะคะ
<chuckles> ค่ะ ตัดไผ่ออกทั้งเบิด อันนี้คือหน่อใหม่เพิ่นค่ะ
อ๋อหน่อใหม่แล้วอ๋อ
ก็เป็น เป็นหน่อใหม่ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ที่ขึ้นมานี่เป็นหน่อใหม่
แม่นมาเบิดนี่แม่นบ่คะ
แม่นค่ะ ฮอดกำแพงเลยค่ะ สุดแนว สุดแนวของกำแพงทั้งเบิดค่ะ
อ๋อ เรา เราล้อมไปทางนี้ได้บ่
ได้ค่ะแต่ว่ามัน
แล้วจั่งมาสวน
แม่นได้ได้ค่ะได้
สวน รกแหน่ก็บ่เป็นหยัง เราไปตามธรรมชาติ เราจะไปทางนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ
<laughs> บ่ทันบ่ทันได้ อั่น
โอ๊ย เดี๋ยว บ่เป็นหยัง
เก็บบ่ทันได้เมี้ยน
จ้ะ เอาของจริงเลยนี่แหละ
เรียว ๆ <chuckles>
ในสระนี่ก็มีปลา
มีค่ะ อันนี้ก็ปล่อยคือกันค่ะ เป็นสา เป็นสาดั้งเดิมตั้งแต่
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นสวนที่ยังบ่ได้เริ่มโครงการค่ะ อันนี้เป็นสา
อ๋อ มีสระอยู่แล้ว
มีสาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น เป็นส่วนของที่ขุดใหม่
อ๋อค่ะ
อันนี้ อันนี้บ่อเดิมค่ะ
ก็บ้าน
บ้านก็เป็นบ้านดั้งเดิมค่ะทางนี้แม่นค่ะ
บ้านดั้งเดิมตรงนี้อ๋อ
ตั้งแต่อยู่เนื้อที่แต่ก่อนที่ ที่สิเริ่มโครงการตรงนี้ค่ะ
จ้ะ
มีอยู่แล้วตรง
ปลาในนี่จับ จับกินได้แล้วบ่คะ หรือ หรือเพิ่งลงใหม่อีก
อ่า ลงใหม่อีกค่ะ ตัวอันเก่าก็ยังมีอยู่ค่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่าเป็น เป็นตั้งแต่มันอยู่ในสาเก่า
ค่ะ เป็นปลาบ่หมันบ่
ค่ะ เป็นปลาธรรมชาติค่ะ
เขา
แต่ว่า
เขาออกลูกได้
ออกลูกได้ค่ะ
อ๋อ จ้ะ
ค่ะ <chuckles>
ปลานิลในหลวง
แต่ว่าก็เราเอามา
จ้ะ
มาปล่อยเพิ่ม ก็บ่อนี้ก็สิเน้นเลี้ยงเป็นปลาดุกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปล่อยปลาดุกหลายค่ะบ่อนี้
มี อืม ค่ะ โอ้ พี่น้องคะ นำขอบนี่ก็จะมีไผ่ตลอดเลยนะคะ
แม่นค่ะ อันนี้พ่อเพิ่นปลูกไว้ให้เบิดค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ดีหลายค่ะพ่อ
แม่นค่ะ เพราะ พ่อเพิ่นก็เกษียณแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดนำ นำ นำสวนนำหยังให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เสร็จ
นี่ก็เพิ่งปลูกค่ะมัน อันนี้เพิ่งปลูกใหม่ล่าสุดยังบ่ฮอดเดือน พ่อเสียบไว้
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็น
แต่กี้เลี้ยงไก่
เป็นรกไก่ค่ะ เลี้ยงไก่แต่ก่อนเป็นไก่ไข่เดะค่ะ
อ๋อเลี้ยงไก่นำ อ๋อ ค่ะ
แม่นค่ะ แต่ แต่ก่อนอันนี้เป็น
<chuckles> บ่ให้ว่างเลยเนาะพ่อเนาะ
เป็น <chuckles> เป็น เป็นโรงเลี้ยงไก่ ไก่ไข่ค่ะแต่ตอนนี้คือจำหน่ายออกเบิดแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ไก่ไข่ก็เป็นไก่ไก่บ้านธรรมดาแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อ ค่ะ
จริง ๆอั่น
เนี่ย
ทางหน้าก็จะเฮ็ดเป็นคาเฟค่ะ ร้านกาแฟ แต่ว่าบ่ทันได้เปิดค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ใกล้แล้วล่ะค่ะ เฮ็ดแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
จ้ะจ้ะ
ค่ะทั้งในก็เป็นเป็นโครงสร้างของกาแฟทั้งเบิดแล้วค่ะ
อื
ยังแต่สิเปิด
ม โอ้ บ้านหลังเพิ่นบ่ได้อยู่แล้วบ่คะนี่
แม่นค่ะเป็นบ้านปิดไว้ค่ะย้ายไปอยู่ทั้งหน้าเป็นเป็นโรงเก็บปุ๋ยค่ะหม่องนี้โอ้เดี๋ยว้จะเปิดให้เบิ่งปุ๋ย
<chuckles> โอ เป็นโรงเก็บปุ๋ยเฮ็ดเองอ๋อ
แม่นค่ะเป็นปุ๋ยปุ๋ยอินทร
บ้านหลังบักีงามหนึ่งเอาเฮ็ดเป็นโรงปุ๋ยพี่น้องเอ้ย
ย์ <laughs> อันนี้เป็นโรงปุ๋ยโรงปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ
<laughs> บ้านสวน บ้านสวนบักงามหนึ่งเฮ็ดเป็นโรงเก็บปุ๋ย
เออค่ะแม่
อ๋อจ้ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นสรรพสิ่งแห้ง
จ้ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นปุ๋ยแห้งค่ะเป็น
นี่เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองค่ะเป็น
เฮ็ดจั่งใดคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนผสมของผักตบชวามันมีหลายอย่างค่ะเป็นสูตรของของของทางทางโครงการค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แม่นค่ะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำเองแต่ว่ามันจะมีแบบแบบก้อนแล้วก็แบบน้ำจะเก็บไว้คนละส่วน
อ๋อ ศึกษาเรียนรู้มาจากเพิ่น
แม่นค่ะ
แล้วก็มาเฮ็ดเอง
แม่นค่ะเข้าคอร์สเรียนเลยล่ะค่ะอันนี้เฮ็ดปุ๋ย
อ๋อ แล้วเราก็เอามาใช้ในสวนเรา
แม่นค่ะใส่ในสวนเฮาค่ะทำปุ๋ยเองเน้นเป็นปลอดสารค่ะเป็นอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ จ้ะ อ๋อค่ะ
มีมีทั้งก้อนด้วยค่ะแต่ว่าจะเก็บไว้คนละหม่องอันนี้จะเป็นแบบแห้งแบบน้ำก็จะอยู่ในถัง
จ้ะ อ๋อค่ะค่ะ
แม่นค่ะในในถังนี่ค่ะแบบน้ำก็จะอยู่อยู่ถังนี่
ค่ะ จ้ะ
<laughs> ในในถังนี่ค่ะเป็นเป็นแบบเป็นปุ๋ยน้ำค่ะแล้วก็จะมีแบบเป็นก้อนอีกแต่ว่าเก็บไว้ข้างบนเก็บไว้คนละหม่องยังบ่ทันได้ย้ายลงมาข้างล่างค่ะ
อ๋อค่ะ บ้านหลังบักงามหนึ่งพ้อ เป็นโรงเก็บปุ๋ย
แม่นค่ะแต่แต่เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งอยู่ค่ะมันจะมีเป็น
<laughs> โอ้ เนาะ จ้ะ
แม่นค่ะมันมันมันอันเก็บไว้หลายหม่อง
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยก้อนค่ะ
เฮ็ด ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าโรงปุ๋ยน่ะจะเอาไว้เป็นข้างล่างแต่ว่าเรายังบ่ทันได้ย้าย
จ้ะ
ยังบ่ทันได้ขยับขยายไปค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบแบบก้อนเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก้อนค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แม่นค่ะเอาโยนลงให้ปลาก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกมูลสัตว์ทั้งหลายกับผสมกับน้ำ อี เอ็ม
อืมค่ะ
ผสมสรรพสิ่งแห้งค่ะกลายมาเป็นก้อน
ปั้นบ่คะ หรือจั่งเราปั้นอ๋อ
แม่นค่ะปั้นเป็นก้อนค่ะ
เราปั้น
เขาเอิ้นว่าปุ๋ยสรรพสิ่งก้อนสรรพสิ่งน้ำสรรพสิ่งแห้งค่ะ
ค่ะ มี สาม อย่าง
มีสามอย่างค่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆ
อันนี้ก็ปรับสภาพน้ำก็ได้ค่ะเวลาเราโยนลงสาปลาก็กินได้พร้อมเฮ็ดให้น้ำใสคืนสู่สภาพเวลาน้ำเสียค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ในส่วนของปุ๋ยตัวนี้
อันนี้ อันนี้เรียนมาเลยเนาะวิธีการเฮ็ด
เรียนมาเลยค่ะเข้าคอร์สเรียนมาเลยตัวนี้
อ๋อจ้ะ
<laughs> เพื่อที่สิมาเฮ็ดแล้วก็มาใส่ในสวนของเราเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต่อไปอนาคตข้างหน้าก็จะเฮ็ดจำหน่ายพร้อมค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นเกษตรอินทรีย์จำหน่ายทั้งพืชผักจำหน่ายทั้งปุ๋ย
จ้ะ
ค่ะ
บ่เอาเข้าไปเก็บก่อนบ่คะ
บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวค่อยค่อยมาเก็บเพราะว่าจริงยังบ่ทันได้เก็บบ่ทันได้เมี้ยนอิหยังค่ะจะจะลงมาไว้ข้างล่างให้มันเป็นหม้องเดียวกันเบิด
จ้ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม นี่ ทางนี้ก็เป็น
สวนมะนาว
สวนบักนาวเนาะ จ้ะ
อันนี้ก็ได้เก็บผลผลิตแล้วค่ะ
ค่ะ
หลายสุดแล้ว
เอาไปขายบ่คะ
ขายอยู่ค่ะ
ขาย ขายทางใดน้อ
ขายในเพจค่ะในเพจเพิ่มชีวาเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขายผ่านเพจเนาะ
ขายผ่านเพจค่ะ ตอนนี้ขายผ่านเพจอยู่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็มี มีคน อั่น ร้านอาหารเราก็ส่งอยู่ค่ะอยู่ในตลาดเดชก็ไปส่งเพิ่นอยู่
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็สั่งเทื่อละร้อยสองร้อยหน่วยก็ไปส่ง
อินทรีย์ไหมนี่ดูสิ
อินทรีย์ค่ะ <laughs>
แมงแคงค่ะ แมงแคง แม่นบ่เขาเอิ้นแมงแคงเนาะอ่า
แม่นค่ะแมงแคงค่ะอันนี้ก็เป็นใส่
มีแมงแคง
ใส่ปุ๋ยของเราเองทั้งเบิดค่ะ บ่ได้ใส่สารเคมี
จ้ะ บักนาว บักนาวแป้นเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะ แป้นพิจิตรค่ะ
จ้ะแป้นพิจิตรนะคะ
แม่น
อื
มันก็โลนลงหลายชุดหลาย
ม อุ้ยหลายพี่น้องเอ้ย หลายจนหล่นถิ้มพู้นล่ะเนาะ
ค่ะ <chuckles> แม่นค่ะย่างไปทางนี้ก็ได้เด้อค่ะ
ค่ะ
ในสวนมันก็สิติดกิ่ง
มัน ไปทางนี้ซะ
มะนาวค่ะ
<chuckles> ไปทางเราใช้น้ำ
ใช้เป็น
จากการ
โซลาร์เซลล์ค่ะ
อ๋อ ใช้แผงโซลาร์เซลล์
ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการ
ค่ะ
ใน ในเวลาเราหน้าแล้ง ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อย บ่ได้ใช้เพราะว่าฝนตก
ค่ะ
แต่ว่าคันสมมุติว่าเกิดหน้าแล้งเราก็มีต่อจากโซลาร์เซลล์เลยค่ะเดินตาม
ค่ะ
มีอ้อยนี่ก็จะมีสองสายพันธุ์นะคะ มี มี
ค่ะ
เป็นอ้อยคั้นน้ำทั้งสองสายพันธุ์ค่ะ
ค่ะ
เป็นสุพรรณห้าศูนย์กับสิงคโปร์น้ำผึ้ง
ต่างกันจั่งใดหม้องใดคะ สายพันธุ์
อ่า เราเรา
เอานี่พันธุ์อะไรนี่
แม่น อันนี้ อ่า มันจะมี ห้า สี่แถวทางหลังนี่จะเป็นสิงคโปร์น้ำผึ้งค่ะ
อ๋อสี่ สี่แถวนี่บ่
แม่นค่ะ ทางหน้าก็จะเป็นสุพรรณห้าศูนย์หมดเลย
ด้านนี้สุพรรณห้าศูนย์
แม่นค่ะ ด้านนี้เป็นสิงคโปร์น้ำผึ้ง
เขา เขาต่างกันจั่งใดคะ
ต่างกันค่ะ เพราะว่าใน
ค่ะคือ
ในสิ่งที่เราเรียนรู้มาก็คือว่า
จ้ะ
อ่า คนที่เคยปลูกมาก่อน เพิ่นก็จะว่าสายพันธุ์นี้มันจะปลูกยาก
จ้ะ
แต่ว่ารสชาติมันจะดีค่ะ
อ๋อ
ในเรื่องของกลิ่นก็คือมันจะ มันจะมีกลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์ของเขา
นี่พันธุ์หยังคะนี่
สิง อ่า เป็นสิงคโปร์น้ำผึ้ง
สิงคโปร์น้ำผึ้ง
แม่นค่ะ แต่ว่าสุพรรณห้าศูนย์ก็ดีตรงที่ว่า
อ๋อ
อ่า มันจะเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานความดันสามารถกินได้ ใน ในสายพันธุ์สุพรรณห้าศูนย์ค่ะ
อ๋อ ความต่างเขานี่จะเกี่ยวกับลำต้นบ่
รสชาติ รส แม่น แต่ว่าจริงๆน่ะมัน มัน มันบ่ได้ต่างกันดอกค่ะรสชาติมันก็จะให้ความหวานคือกันทั้งสอง
แม่นบ่
แต่ว่า
อ๋อ
เพียงแค่ว่าสายพันธุ์ของสิงคโปร์น้ำผึ้งมันจะมีกลิ่นเป็นของเอกลักษณ์ขึ้นมาก็ตามชื่อเลย
อ๋อ
สิงคโปร์น้ำผึ้งก็จะกลิ่นคล้ายๆน้ำผึ้งแม่นค่ะ
กลิ่นคล้ายน้ำผึ้งอ๋อ ค่ะ นี่เราปลูก เราปลูกจั่งใดคะ วิธีปลูกเขา
เอ่อ ปลูกก็ปลูกตัดตาค่ะ ตา ตาอ้อยก็คือตาหนึ่งเห็นบ่คะตรงกับอ้อยตาเดียว
นี่จั่งซี้
แม่นค่ะ อันนี้คือ คือจั่งซี้ล่ะค่ะที่ปลูก
ค่ะ เรา เราตัดหม้องใดสมมุติว่าเราจะไปปลูก
ตัดตัด อ่า เราตัดนี่ค่ะ ก็คือหนึ่งท่อนแม่นค่ะ
เอาแค่ตาเดียว
ตาเดียวค่ะ เอาแค่ตรงนี้
ค่ะ เอาไปเฮ็ดจั่งใดคะบัดตานี้
ค่ะ เอาไปเพาะใส่ถุงเลยค่ะก็
ไปชำบ่
แม่นค่ะ ชำใส่ถุง
อ๋อ ชำแล้ว
ชำแล้วก็เอามาลงหลุมค่ะ เพราะมันใหญ่ได้
ชำ
ค่ะ เตรียมหลุม
ชำโดนปานใดคะ นานปานใดเวลาของการชำ
หนึ่งเดือนค่ะ สี่สิบห้าถึงหนึ่งเดือนค่ะ
ตัด ตัดตาเดียว
ตัดตาเดียวค่ะ
แล้วไปชำหนึ่งเดือน
ใช่ค่ะ สี่สิบห้าถึงสามสิบวัน
ค่ะ
มันก็
สามสิบถึงสี่สิบห้าวัน
แม่นค่ะแม่น
อ๋อ เขาก็จะงอก เขามียอดออกบ่คะ
แม่นค่ะ ก็เป็นยอดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ แบบนี้
ค่ะ มันก็จะแตกออกมาจากตัวนี้
ค่ะ
มันก็จะใหญ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อเขาจะเป็นกิ่งแบบนี้ออกจากตานี่
แล้วเราก็ แม่นค่ะก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็พอมันต้นสูงสักกะระยะตาม ตามที่บอกเลยค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งเราก็เอามาลงหลุมใหญ่
จ้ะ เรา เราเฮ็ดจั่งใดวิธีเอาลงหลุมนี่คะ เขาขุดหลุมเขาจั่งใด
แม่นค่ะ ก็คือขุดหลุมค่ะ
กว้างประมาณ
ค่ะ
สี่สิบเซนติเมตร
ค่ะแม่นค่ะกว้าง
ประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แม่น กว้าง
กว้างเท่าไหร่คะ
กว้างมณฑล
กว้างประมาณห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ แม่นความกว้างของหลุม
จ้ะ รองพื้นหลุมบ่คะ
รองค่ะ รองด้วยปุ๋ยที่เราทำเองกับปี
ค่ะ
รองด้วยปุ๋ยสรรพสิ่งแห้ง
แม่นสรรพสิ่งก้อนก่อนค่ะแล้วก็สรรพสิ่ง
ค่ะ
สรรพสิ่งก้อน สรรพสิ่งแห้ง
ค่ะ ที่เราไปเห็นมา
แล้วก็แม่นแล้วก็ขี้งัวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาเฟืองกลบอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยจั่งใส่ต้นกล้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ให้น้ำเขาจั่งใดคะบัดนี้
อ่า ตรงนี้น่ะค่ะ
น้ำให้แต่ตอนหน้าแล้งครับ
ให้แต่หน้าแล้ง
แม่นค่ะช่วงนี้บ่ได้ให้เลยค่ะ เพราะว่าฝนตกเกือบทุกมื้อ
ค่ะ นี่ ฝนมาแล้วพี่น้องคะ
ฝนมาแล้วค่ะ <chuckles>
เรา เรา เราดนปานใดนี่ เขาจั่งได้ส่ำนี้คะนี่ประมาณ
อ๋ออันนี้เริ่มปลูกวันที่ หนึ่ง มีนาค่ะ ตอนนี้ ห้า ห้า เดือนกว่าแล้ว ห้า เดือน สี่ วันแล้วค่ะ
อ๋อ แล้ว แล้วอีกโดนบ่คะ เราจั่งจะตัดไปเฮ็ด
ประมาณ เก้า เดือนค่ะ
อ๋อ
อีกสี่ เดือนค่ะก็ได้ได้ได้
ไปคั้นน้ำ
ได้คั้นน้ำแล้ว
อ๋อ
ให้ผลผลิตแล้วค่ะ
ก็จะไปทำเป็นน้ำหวานใส่
ค่ะ
แม่นน้ำอ้อย
กาแฟ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเฮ็ดในร้านของเราคือกันค่ะ เป็น signature ร้านเพิ่มชีวาจะเป็น signature ก็คือเป็นน้ำ เป็นกาแฟน้ำอ้อยค่ะ
จะ แบรนด์ของเราเองอ๋อค่ะ
แม่นเป็นด้วยแบรนด์ของเราเองค่ะ
ค่ะ นี่คือคนสร้างแบรนด์นะคะพี่น้องคือมีทั้งน้ำดื่ม
<chuckles> ค่ะมี
ต่อไปจะมีน้ำ น้ำอ้อย
ค่ะ มีน้ำอ้อย
คั้นสดเนาะ อื
ค่ะ
ม ค่ะ แก่เขาจะเริ่มดำเข้าบ่คะนี่
แม่นค่ะ สีเขาจะเป็นออกดำ ๆ เลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ เรามาค่อยขยายไปบ่คะนั่นหรือจั่งใด
อันนี้ก็ เราซื้อมาทั้ง ทั้งเบิดนี่ประมาณ ร้อย กว่าตาค่ะ
ตาหนึ่งเขาขายเท่าใดคะ
ที่เราไปเอาโครง จากโครงการมาตาละ สิบ บาทค่ะ
ตาละสิบบาท
แม่นค่ะ
เว้าง่ายง่ายคือถ้าอนาคตถ้าเราบ่แค่คั้นน้ำ เราก็เพาะ
ขายตาพร้อมค่ะ
ขายตาก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ ขายตา
เพาะขาย
ขายลำอ้อยด้วยค่ะ
ขายลำอ้อยด้วย ขายน้ำด้วยอุ๊ย
ขายน้ำด้วย ค่ะ
พี่น้องคะ นี่แหละ
ขายทั้งปุ๋ย ขายทั้งต้นขายทั้งลำ
ค่ะ
ขายทั้งน้ำค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในสวนเกษตรผสมผสานมีทั้งเลี้ยงปลา
ค่ะ เลี้ยงกบด้วยนะคะฝั่งโน้
เลี้ยงกบ
ฝั่งโน้นสิมีกบ
มีกบอีกฝนไล่พี่น้อง เราบ่สิบ่ได้ล้านได้จั่งใดบัดตานี้
<laughs> ค่ะ <laughs>
เออ บัดตานี้ใบเขาน่ะเนาะนี่เห็น ก็คือม้วนม้วนทำเป็นปุ๋ยให้เขาแม่นบ่
ค่ะ ทำ ใช่ค่ะ ไปให้ตัวให้ตัวมันกินมันเองค่ะตัวนี้ก็เราเอาสามารถเฮ็ดปุ๋ยได้ค่ะ
นี่ นี่ ค่ะเราก็ถิ้มไว้จั่งซี้ เดี๋ยวเขาก็จะเปื่อยเอง
แม่นเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายค่ะ เป็นปุ๋ยให้ตัวเขาเองค่ะ
อ๋อ เราใส่ปุ๋ยใส่หยังจั่งใดคะอ้อย ก็มีปุ๋ยแค่ที่เราผลิตขึ้น
อ่า ใช่ค่ะแม่นค่ะ ใส่ เรา เราใส่ปุ๋ย ปูพื้นไว้แล้ว
ค่ะ
หลังจากปูพื้นไว้แล้วประมาณ สอง เดือน เราก็จะใส่ครั้งหนึ่งค่ะ
เราบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
อันนี้เบิ่งได้เลยค่ะ คันตรวจสอบแล้วมีปุ๋ยเคมีนี่ให้ไปเลยค่ะเม็ดละล้าน
ค่ะ เม็ดละล้าน
<chuckles>
<laughs> นี่คือสวนเกษตรอินทรีย์พี่น้อง
ใช่ค่ะ
เขา
แล้วไม่ใช้เคมีค่ะ
ค่ะ
เรา เราท้าได้เลย คันพ้อเคมีในสวนของเราค่ะ
ให้เม็ดละล้านเลยแม่นบ่
ใช่ค่ะ
ไอ้
ขุดเบิ่งได้เลยค่ะ <chuckles>
เขาบ่มีศัตรูพืชอิหยังบ่คะอ้อย
มีค่ะ มีมีก็เป็นเป็นศัตรู
เขามีอย่างเช่น
อ่า พวกแมลง หนอน อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรายังบ่เจอค่ะ
อ๋อ ถ้าเจอนี่เราต้องเฮ็ดจั่งใดคะบัดนี้
แต่ว่า อ่า อันนี้เราก็จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติคือเก่าค่ะ เป็น เป็นน้ำ น้ำส้มควันไฟผสมน้ำฉีด
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเราจะใช้ที่เป็น
พวกน้ำสะเดา
ใช่แม่นค่ะ
น้ำสะเดา อ๋อ
น้ำส้มควันไฟจั่งซี้ค่ะ แล้วก็น้ำสะเดาฉีดค่ะ เพราะว่าตามจริง
ค่ะ
ๆ แล้วอ้อยมันบ่ค่อยมีศัตรูพืชค่ะ จะเป็นแค่
อ๋อ
แค่หนอน
ก็
ยังมีปัญหาเรื่อง
ตอนนี้บ่เจอเลย
ยังบ่มีปัญหาไม่มีเลยค่ะยัง
กี่เดือนแล้วนะคะ จักเดือนเกาะคะที่
ห้าเดือนค่ะ ห้า เดือนเต็มห้าเดือน
ห้าเดือนที่ปลูกมา
สามวันแล้วค่ะ
ห้าเดือนที่ปลูกมาเรายังบ่ทันเจอเลย
<chuckles>
โอ
ห้าเดือนกับอีก
้
สาม วัน ก็ยัง ยังบ่ ยังบ่พ้อศัตรูพืชอิหยังค่ะตอนนี้
ตัวนี้พ่อได้พันมาตอนแรกได้มาร้อยหน่อ
พืช ค่ะ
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 ก็เลยได้ตรงนี้ตัวนี้มันเพาะทีหลัง
ค่ะคือมาเพาะเอง
ค่ะ แม่นค่ะเพาะเอง
อ๋อ
มันไม่พอเราไปเอา
นี่รวมจักกอคะนี่พ่อนี่ทั้งเบิดนี่
ร้อยเจ็ดสิบบ่คะพ่อ
ครับร้อย
ประมาณร้อยเจ็ดสิบโอ้
ร้อยเจ็ดสิบใช่ค่ะ ทั้งหมด
พ่อซื้อมาทีแรกร้อย ร้อยหน่อ
ค่ะ
แล้วก็อีกเจ็ดสิบนั่นคือขยายเอง
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อุ๊ย กอหนึ่งนี่เขาแตกออกหลายเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็จริง ๆ นั่นให้
ค่ะ
ให้ผลผลิตในการขายตาได้แล้วค่ะ แต่ว่าเรายังบ่ตัดขาย
ใช่ๆค่ะ
เพราะว่า เดี๋ยวให้ ให้ ให้คั้นน้ำแล้วก่อนค่อยตัดขาย
ค่ะ
ตามจริง ๆ แล้วอย่างงี้ก็
ก็สามารถทำได้แล้ว
สามารถทำได้แล้วค่ะ ตัดขายได้แล้วบ่จำเป็นต้องเอาลำแก่นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าลำแก่ใช้บ่ได้
แม่นบ่
ต้องเอาเป็นเทิงค่ะ มันค่อยจั่งสิเจริญเติบโต
แฮ่งเห็นเขาแฮ่งเจริญเติบโตแบบนี้ได้แล้วเนาะนี่เนาะเราเฮ็ดนี่สิบบาทนี่
แม่นค่ะแบบนี้ได้แล้วค่ะ เราเฮ็ดได้แล้ว ได้แล้วค่ะ สิบ บาทจั่งซี้ค่ะ
ได้สิบบาท แม่น
คือจั่งกอหนึ่งนี่มีประมาณยี่สิบกว่าลำ เราก็นับไปเลยค่ะ คันเราขายแต่ตา เพราะว่าลำหนึ่งเราก็ขายลำละ
โอ้
อันนี้อาจตีว่าลำหนึ่งขายสิบ
สิบตาสมมุติเนาะก็คูณเอา
สิบตา ค่ะก็ได้ลำละร้อย แม่นค่ะ
อ้อลำละร้อยพี่น้อง ประมาณ คือคูณเอาน่ะนะแบบ
ค่ะแล้วก็คูณยี่สิบทีเนี้ยค่ะ
ถ้าเรา ถ้าเราสิขายตานี่เนาะนี่ตาหนึ่งสิบบาท
แม่นค่ะ
ตาหนึ่งสิบบาท
ค่ะ
ลำหนึ่งก็มีสิบตา
แม่นค่ะ
ก็คูณสิบไป
ก็ได้ลำละ ตีว่าลำละร้อย กอหนึ่งมียี่สิบกว่าก็
จ้ะ ก็คูณเอา
แม่นค่ะ ร้อยคูณยี่สิบโลดค่ะ
น่ะ ไปคูณเอาเองพี่น้องคะ นี่ล่ะหม้องสิมาที่ว่า
ค่ะ <chuckles>
หม้องที่บอกว่า หนึ่งไร่ หนึ่งล้าน มันสิได้จั่งใด
ค่ะอันนี้ยังบ่ ยังบ่รวม ยังบ่รวมที่ขายคั้นน้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยัง
ค่ะ
ยังบ่ทันได้คั้น
ค่ะ
ค่ะ
ยังบ่รวมปลาในสระอีกอะนะค่ะ
<chuckles> ปลา
<chuckles> คือ
ปลาก็ยังบ่ทันได้ขาย เพราะว่าโครงการเพิ่ง
จ้ะ
เพิ่งเริ่มค่ะ
เพิ่งเริ่มอ๋อ
แม่นค่ะ เดี๋ยวอีกจักสองสามเดือนค่ะ สิเชิญมาถ่ายทำอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ <chuckles>
จ้ะ อู้ยินดีมาก ยินดีอีหลีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ก็จะจะพ้อกับ อั่นผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
ที่เริ่มออกทุกอย่างแล้วค่ะ ทั้งน้ำอ้อย ทั้งกาแฟค่ะ
จ้ะ
อีกประมาณ ประมาณสามเดือน
จ้ะ
แต่ว่ากาแฟก็จะเปิดแล้วล่ะค่ะ ประมาณเดือนหน้า
จ้ะ เราก็อยากเห็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยากเห็นตั้งแต่เริ่มต้น
<chuckles> ค่ะ
คือคนประสบความสำเร็จเราก็พอเห็นแหน่อยู่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเราอยากเห็นว่าคนที่เริ่มต้นทำจริง ๆ
ค่ะ
มันแม่นอยู่บ่ไปเห็นตอนสำเร็จแล้ว จักเขาเจ้าผ่านหยังมาแหน่เออ
แม่นค่ะ
นี่ล่ะ เราก็อยากเห็นตั้งแต่แรกเริ่มแบบนี้พี่น้องค่ะ
ค่ะ
นี่คือเริ่มแล้ว
ค่ะ
หนึ่งไร่ หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านค่ะโครงการ
ถ้าบ่เริ่มมันบ่เห็น
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นนี่เริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวก็เห็น
<chuckles> ค่ะ
มานับเล่นๆเบิ่งคุณพชระ
แม่นค่ะ อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองนับเบิ่งเด้อ
ค่ะ
สาม
นี่แหละครับรุ่นแรก
ค่ะสี่
สี่ห้า
ๆสามสิบบ่ครับ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เดี๋ยวนะ สิบสองสิบสาม
ทั้งนั้น ค่ะ
สิบสี่ สิบห้าสิบหก
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บ่ทันได้นับตัวน้อย
ค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ประมาณ สามสิบ ค่ะ
เกือบสามสิบนั่นล่ะเนาะ เพราะว่าเขาจะขึ้นมาอีก
ประมาณ แม่นค่ะ ประมาณสามสิบ
โอ้ คูณติล่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้
<laughs>
และจะเขาจะอยู่กับเราประมาณสามปี
คิด
ค่ะ
เขาจะอยู่กับเราประมาณสามปี หมายความว่าเขาจะขึ้นหน่อมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หน่อไปต่อยอดไปเรื่อยๆ
เขาตัดออกเขาก็จะขึ้นมาอีก
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
ประมาณสามปีกับการถ้าเราดูแลเขาดีนี่
ประมาณ
แม่นค่ะ
นะคะ โอ้ คูณติล่ะพี่น้อง ส่วนนอละร้อย เอ้ย ลำละร้อยเนาะ ตีเล่นๆนะเนาะว่าลำละร้อยเนี่ย
ค่ะ ตีเล่นๆค่ะ
เออ อะ
เพราะว่าคันเขาหาย
คูณ
ขา คัน เขา เขาขายลำแม่นบ่ค่ะคนมารับไปซื้อ
ค่ะ
ไป ไปรีดคั้นน้ำเขาก็จะขายลำละ
ค่ะ
สามสิบ บาท
อ๋อ ถ้าเป็นลำนี่นะ
ขายทั้งลำเลย ใช่ค่ะ
โดย
ลำละ สามสิบ
แค่ตัดลำนี่นะ
ค่ะ ตัดลำหนึ่งคือ สามสิบ
สามสิบบาท
สามสิบ บาทค่ะ
ป๊าด พี่น้อง แต่ตาตา
สามสิบบาทเขาซื้อกัน
ค่ะ
โอ้ นี่ นี่ นี่ราคาปัจจุบันนะคะ
ค่ะ ป ราคาปัจจุบันค่ะ
แต่ แต่ออนซอนหลายแต่ว่าตาละสิบนี่นะ <laughs> ออนซอนหลาย
ค่ะตาละ สิบ ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็เพราะว่าเรา เราเน้นเรื่องอินทรีย์ค่ะ
เออ
สำหรับคนที่รักสุขภาพ
จ้ะ
เพราะว่าสายพันธุ์ของอ้อยพันธุ์นี้น่ะ คนที่เป็นเบาหวานความดันก็สามารถกินได้ค่ะ
จ้ะ อื
มันบ่คือน้ำตาลทั่ว
ม
ๆ ไปที่ ที่ ที่ใช้ใน ใน ใน เราใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
จ้ะ เป็นน้ำตาลมีประโยชน์เนาะ
ใช่ค่ะ มันคนละสายพันธุ์กัน
จ้ะ
อันนี้เป็นสุพรรณ ห้าศูนย์ค่ะ
จ้ะ ไปเบิ่งด้านนั้นคือ
เพราะเราไม่ไม่ใช้สารเคมี
แม่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้
ดูแลดีมากเลยพ่อขนาดดินดินลูกรังนั้นนะ
คะ
<chuckles>
ก็จั่งว่าคืองามแท้ก็ญ้อนปุ๋ยเพิ่นเฮ็ดเอง
ค่ะแม่นค่ะก็ญ้อนปุ๋ยค่ะ
เอาปุ๋ยทำเอง
อันนี้ให้เครดิตปุ๋ยเลยค่ะ <chuckles>
ค่ะ ให้เครดิตปุ๋ยนะ
ให้เครดิตปุ๋ย
เหนื่อยเหรอครับลูก โอ้ เหนื่อยแล้วตอนนี้
<chuckles> พระเอก <chuckles> พระเอกนอนแล้ว
เมื่อยแล้วเพิ่นย่างนำ
<chuckles> เพิ่นดื้อพ่อได้มัดไว้
เหนื่อยเหรอลูกเหนื่อย เหนื่อย อ๋อ
ไปลูกไปภูผา
ไป
เดิน
เดินไหวไหมนี่โอ้
เดินครับ แน่ ๆ อย่าไปชนเพิ่น ภูผา <chuckles> ภูผาไม่เอาครับ ไม่เอาครับ ไม่เอา ไปลูกไปเดินเดินเดิน
จะล้มลูกจะล้มจะล้ม
ไปไปไปพู้นพู้น พู้น ไปหาพ่อเรา ไปหาพ่อเรา
อ๋อค่ะ
ผักฟางยอดเท่าแขนหน่อย
ไสพ่อ
ข้าง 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 ข้างค่ะ
มีผักปังนำ
อันนี้จะเป็นบ่อกบ
บ่อกบ กบใหญ่แล้วบ่
มีสองชุดค่ะ
มีสองชุด อ๋อ
ชุดใหญ่ก็ได้เริ่มแล้วค่ะ เริ่มจำหน่ายแล้วค่ะ
ค่ะ
จิ อาจจะแนมเห็นอยู่นะคะ
อ๋อ ได้ ได้ขายแล้ว
ค่ะ ได้ขายแล้วค่ะ ชุดใหญ่มันจะมีสองชุดค่ะ
จ้ะ อ๋อค่ะ
นี่ค่ะ ที่เขานั่งอยู่ แต่ว่ายัง คัน เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวเราจะลองให้อาหารเพิ่นเบิ่งค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะออกมา
จ้ะ
<chuckles> จะอยู่นำขอบนี่ค่ะ
อ๋อจ้ะ
ส่วนในกระชังนั้นก็จะเป็นชุดอีกชุดหนึ่งค่ะ เป็นชุดเล็ก
อ๋อค่ะ
ตัวน้อยอยู่ อันนี้เป็นตัวใหญ่ค่ะ เห็นนั่งขโมกเขมอยู่นี่ เอ่อ ชุดใหญ่ เจ็ดร้อยตัวค่ะ ชุดน้อยอีกหกร้อยค่ะ
อืม
พันสามค่ะในนี่
อ๋อจ้ะ จ้ะ เราจับขาย
พันสามร้อยตัว
จับขายพี่น้องแถวบ้านนี่บ่คะ
ค่ะ
เพิ่นมาซื้อ เราขายกิโลละเท่าใดคะ
แม่นค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นรู้ว่าเรามีกบ เพิ่นก็จะ เพิ่นก็มาซื้อเอง <chuckles>
กิโลละเท่าใดคะ เราขาย
อันนี้ขายกิโลละร้อยค่ะ
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
คัน คันเป็นตัวใหญ่นะคะ แต่ว่าก็ตามไซซ์ คัน คันไซซ์ทั่ว ๆ ไปส่ำนี้ก็ แปดสิบ บาทค่ะ
จ้ะ จ้ะ อันมาเบิ่งผักปัง
ผักปัง
ออนซอนผักปังพี่น้อง
อันนี้เป็นผักปังอันนี้
ปะติโทยอดแหม
ค่ะ <chuckles>
ผักปังยักษ์พี่น้องเอ้ย
อันนี้ยังน้อยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นชุดที่
โอ๊ย
สอง แล้ว เพราะว่าชุดแรกมันจะ
มันเป็นตาแซ่บแท้ว่าที่ผัดนี่เนาะ
มัน มัน มันจะยอด
แต่น้ำมันหอยครับ
ค่ะ ยอดใหญ่กว่านี้ค่ะ
แม่น
ชุดที่แรกที่ตัดไป ชุดที่ออกมากับตอ
นี่ นี่ว่าน้อยนะคะ
อ่า อันนี้แหนงมันค่ะ <chuckles>
พี่น้องเพิ่น
อันนี้แหนงแล้วคะนี่
เพิ่นว่าแหนงมันว่าซั่นแต่ว่าใหญ่กว่า
เออ อันนี้บ่แม่นยอดค่ะ
นิ้วชี้
<chuckles> อันนี้คือแหนง
เบิ่ง เบิ่ง
นี่ค่ะ คือลำต้นของ ของ ของ ของเขาก็จะประ
โอ
ใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะ
้ จ้ะ โอ้ จริง ๆ เขาอวบ
ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มาก
อันนี้คือ คือแขนงของเขา
ผักปังยักษ์พี่น้องเอ้ย
ค่ะ ก็จะก็จะยอดใหญ่อยู่ค่ะ
ผัด
ขนาดเป็น แขนง <chuckles>
ผัดน้ำมันหอย
ค่ะ
สาดกับสวนบักนาวเบิ่งพู้น
ค่ะ อันนี้สวนมะนาวทั้งหมดเลยค่ะ
จ้ะ
มีประมาณ สามสิบ ต้นค่ะ ในส่วนของมะนาว
ค่ะ
หรือ หรืออาจจะหลาย กว่านั้นนะคะ
จ้ะ
มะนาวก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ย
ค่ะ อันนี้ก็ใช้
ใช้ฟางแห้งหน้าแล้งชาวบ้านเขาทิ้งเราก็เอามา
ใช่ค่ะ
กบ เง่ากบ
สุดยอด
<chuckles>
สุดยอดค่ะ
ทีนี้กำลังมีไส้เดือน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ปีแรก
ค่ะ ค่ะ เราก็มาทางนี้ล่ะมะ เพราะว่าแสงบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> เราก็มาอยู่นี่ล่ะนี่โอ้
<chuckles> แสงมืดแล้วค่ะ ค่ะ
นี่แถวนี้มีแต่ผักเด้อพี่น้องผักบุ้งนี่
ผักบุ้งค่ะ
อ่าไม่ต้องมา
ภูผาครับ
ไม่
ภูผาไม่เอาลูก
เราไม่เอาลูก
ไม่เอา ไม่เอา
อะ
ไม่ได้เก็บยอดขายแล้วครับ
ไป
ตัวไหนคะมัน
มั่นนะครับ
ไป
ก็ขายค่ะ ขายในเพจ
ก็ขายอยู่
อ่าขายบอกหน่อย
ค่ะ มันก็ขายนะคะ มันขายยอดละ
ใช่คะ
สอง บาท
อ๋อ เหรอ
ค่ะ ยอดมัน ส สายพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ ยอดละ สอง บาทค่ะ
ขายยอดละสองบาทอ๋อจ้ะ
แม่นค่ะ ก็จะตัด ก็จะตัดยอดเลยค่ะ ตอนนี้เพิ่น เพิ่นตัดไปแล้วค่ะ
ค่ะ
จริงๆขอก็ได้ แต่ไม่อยากให้ขอ
<laughs>
จ้ะ
เพราะมันไม่มีรายได้
ก็ ค่ะ อันนี้ก็จะ
เออก็ค่อย ช่วย ๆ กันไปเนาะเรา
แม่นค่ะ ก็จะเป็นนี่ค่ะก็คือ
ช่วยๆกันไป
ค่ะ
ยอด ยอดเราก็
ถ้าไม่มีรายได้ คนอื่นก็ไม่อยากปลูก
จ้ะ
เราก็เรา
ก็ไม่อยากทำสวน
เราก็ตัดส่ำนี้ล่ะค่ะ
จ้ะ
ตัดแค่นี้
เออ ยอดละสองบาท
ก็นี่ก็สองบาทแล้วค่ะ
จ้ะ
นี่คือยอด
ไปเสียบเลย
เสียบเลยค่ะ
จ้ะ
เสียบเลยครับ
ก็ไปเสียบไปปลูกต่อเออก็มีรายได้กันต่อเนาะ
แม่นค่ะอันนี้ก็ แม่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ
จ้ะ
ที่ขุดไปนะคะ ขุดเฉพาะแถบนี้นะคะ
อ๋อขุดจากนี่แม่นบ่
ที่อยู่ อยู่พู้นค่ะ อยู่ตะกร้าพู้น เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
<chuckles>
ก็มื้อนี้ได้ชม เดี๋ยวสิมาอีกอยู่เด้อ
ค่ะ มาค่ะ มาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวสิมาเบิ่งอีก
ยินดี
เพราะว่า
<chuckles>
อยากเห็นตอนที่ พ ได้ผลผลิตออกมาน่ะเนาะ
ค่ะ
ตอนคั้นน้ำได้ตอนหยังนี่คือ
แม่นค่ะอีกประมาณ สาม เดือนนะคะ แต่ว่าก็ร้านกาแฟก็จะเปิดแล้วเดือนหน้าค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณหลาย ๆ มื้อนี้ที่พา
แม่นค่ะ <chuckles>
ที่พาชมเนาะ
ค่ะ
โครงการ หนึ่งไร่หนึ่งล้านเป็น
หนึ่งล้าน สวนเพิ่มชีวาค่ะ
ค่ะ เป็นไปได้พี่น้อง เพราะว่าเบิ่ง
ค่ะ <chuckles>
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเด้อ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดว่าแบบนี้เป็นไปได้ ส่วนสิเป็นไปได้ส่ำใด
ค่ะ
เดี๋ยวอีกจักสามเดือนนี่จะมาขอชมอีกเทื่อหนึ่ง
ได้ค่ะยินดีค่ะ
มาชิมกาแฟนำ <laughs>
กาแฟกาแฟเริ่มบริการแล้วค่ะ เดือนหน้า
อ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะ
แม่นค่ะ เริ่มเปิดแล้วค่ะ
ค่ะ
วันที่ เก้า กันยานะคะ
ค่ะ ย้ำ ย้ำสถานที่อีกเทื่อหนึ่งเพื่อให้พี่น้องเราเห็น
แม่นค่ะตรงนี้นะคะสวนเพิ่มชีวาเรานะคะตั้งอยู่นะคะ
ค่ะ
บ้านโนนงามนะคะ
ค่ะ
ไปเดชอุด
ค่ะ ถ้าถ้ามาจากทางเดชอุดมก็เข้าทาง
จ้ะ
ทาง ทางแยกที่เป็นบ้านหนองสำราญทางเข้าเทคโนราชพฤกษ์เลยค่ะ
จ้ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาเลยค่ะ ประมาณ สอง กิโลอยู่ด้านขวา
จ้ะจ้ะ
ค่ะ แต่ถ้าเดินทางมาจากทางนาเยียแม่นบ่ค่ะตรงไปนี่ก็จะเป็นอำเภอนาเยียนะคะ
จ้ะ
ตรง
จ้ะ
คันออกมาจากนาเยียก็จะประมาณจักกิโลนะพอ เจ็ดแปด ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่เกิน
จ้ะ จ้ะ
แปด กิโลค่ะ ถ้าจากมาจากนาเยีย
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
สวนเพิ่มชีวานะคะ
ค่ะ
มื้อนี้ขอบคุณน้องโมหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อนำนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามอยู่ดีมีแฮง
ค่ะ
ฮักแพงแบ่งปันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ